สวัสดีครับ อยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้น้องล่าจะพามารู้จักกับหน้ากากฟาโรห์นะครับ หน้ากากฟาโรห์หน้าโหดอยู่ในโหมดทำเงินนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากฟาโรห์นะครับ ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กของเขาก็จะคล้ายบอนดำธรรมดาเนี่ยนะครับ ก้านดำๆนะครับ แต่ว่าลักษณะพิเศษของเขาจะมีจุดดำๆตรงกลางนะครับ ตรงกลางใบ อันนี้เป็นหน้ากากฟาโรห์ตอนโตนะครับ คือกระดูกเขาก็จะชัดขึ้นนะครับ คม แล้วก็โหด โหดมาก แต่ก็ยังมีความสวยอยู่ในตัวของเขานะ คือหน้ากากฟาโรห์ตอนนี้เนี่ยเป็นไม้ที่กระแสมาแรงอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น บอนชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ถ้าใครมีนะครับ ฟาโรห์นะครับ ต้นแม่นะครับ ถ้าขายข้อไหลนี่ก็ราคาไม่ต่ำกว่าห้าถึงหกพันนะครับ ราคาเขาไปไกลมากนะครับ แพงมากแล้วก็ คนนิยมเล่นมากนะครับ ตอนนี้หน้ากากฟาโรห์ คือ ถ้าจะหาซื้อเนี่ยในราคาที่ สองสามพันเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีราคาห้าถึงหกพันขึ้นนะครับ เฉพาะข้อไหลนะครับยังไม่เป็นต้นนะเป็นข้อไหลข้อไหลของหน้ากากฟาโรห์นะครับ ยิ่งเป็นกอสวยๆแบบนี้นะครับ ราคายิ่ง แพงมากๆเลยนะครับ แล้วยิ่งกระดูกชัดลายชัดยิ่งสวยขึ้นมากแบบเนี้ย ราคายิ่งไกล ก็ถ้าใครมีนะครับในช่วงนี้นะครับ ยิ่งกว่ามีทองอีกนะครับ ใครมีฟาโรห์ในช่วงนี้ยิ่งกว่ามีทองอีกนะครับ มีเงินสองหมื่นสามารถซื้อฟาโรห์ได้หนึ่งต้นนะครับ แล้วเอามาตั้งแม่นะครับ ตั้งแม่ พอโตขึ้นมาเราก็ทยอยขายไหลของเขานะครับทำเงิน ถอนทุนคืนได้ง่ายๆเลยครับฟาโรห์ในช่วงนี้เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากนะครับ ในเพจ Facebook นะครับมีพวกที่แบบมาเสนอราคาแล้วก็ขายเป็นต้น แต่ส่วนมากจะมาเสนอราคากันครับ เสนอราคาจะได้ราคาดีมากๆเลย สำหรับใครที่มีงบพอที่จะซื้อฟาโรห์มาตั้งแม่นะครับ รีบเลยนะครับ ตอนนี้ราคากำลังมานะครับ ถ้าปล่อยไว้ยาวนานเนี่ยราคาต้องไปไกลอีกแน่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ